สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องลิ่อง Story นะคะ วันนี้ลิ่อง Story พามากินของอร่อยกันอีกแล้วค่ะ นี่ได้ 2-3 ถุงเลยนะ อันนี้นะคะก็เป็นขนมไทยแบบโบราณนะคะ ก็แท้ๆเลยค่ะ สูตรดั้งเดิมของเพชรบุรีนะคะ วันนี้ก็มากับช่องเที่ยวแบบป่านนะ เดี๋ยวเปิดภาพที่ร้านให้ดูนะคะ
มาถึงกันแล้วค่ะ วันนี้ลิ่องStoryนะคะ พามาร้านขนมดอกทองค่ะ เป็นร้านขนมไทยของแท้ดั้งเดิมจากเพชรบุรีเลยนะคะ รสชาติความอร่อยเนี่ยจะกลมกล่อมไม่หวานเกินไปค่ะ เห็นแล้วน้ำลายไหลทุกเมนูเลยนะจ๊ะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะว่ามีเมนูอะไรบ้าง
เมื่อกี้อ่านชื่อร้านฮะ ร้านขนมดอกทอง <laughs> ขายมานานหรือยังคะพี่
ขายมาเกือบ2 เดือนแล้วครับก่อนหน้านี้ขายข้าวโพดอยู่ครับขายรถข้าวโพดผม
อ๋อ จัดร้านสวยคนมาเดินเยอะเลย
ใช่ครับ
หากินยากด้วยแหละขนมไทย
มันเป็นของเพชรบุรีแท้เลยครับหม้อแกงก็ของเพชรบุรี
ค่ะ ขายตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงคะ
ขายตั้งแต่10 โมงถึง เที่ยงคืนครับถ้าเขาไม่เคอร์ฟิวนะครับ
อ๋อ แต่ตอนนี้ถึง 2 ทุ่มใช่ไหม
3 ทุ่ม
ร้านขนมดอกทองค่ะ ถือว่าเป็นน้องใหม่ที่มาแรงมากๆเลยนะคะ เห็นว่ามีหลายๆช่องเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นช่อง YouTube หรือว่าแฟนเพจก็มาถ่ายนะคะ พิกัดร้านขนมหวานโบราณร้านนี้นะคะ ก็จะอยู่ติดกับธนาคารกสิกร ซอยเนินพลับหวาน เลยตลาดเดอะมาร์เก็ตมานิดเดียวนะคะ อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี ใครมีโอกาสได้มาเที่ยวพัทยานะคะ แล้วก็อยากมาลิ้มลองความอร่อยของขนมโบราณหลายๆอย่างเนี่ย เราไม่ได้ชิมมานานแล้วนะ เพราะว่าหลายๆอย่างเนี่ย ฝ้ายเคยได้กินแต่ตอนเด็ก แต่ว่าตอนโตเนี่ยหากินยากมากเลยค่ะ ในยุคนี้นะคะ ขายอาหารที่อร่อยอย่างเดียวไม่ได้นะคะ ต้องจัดหน้าร้านให้สวยๆ แล้วก็สะอาดด้วยค่ะ ถึงจะมีลูกค้าอยากซื้อของนะคะ ถ้าเกิดใครชอบที่ฝ้ายมาถ่ายความอร่อยให้ดูกันแบบนี้ ก็อย่าลืมกดเป็นกำลังใจให้ช่องลิ่องStoryด้วยนะจ๊ะ จะได้มีกำลังใจมาถ่ายคลิปกันเรื่อยๆค่ะ ในยุคเศรษฐกิจแบบนี้นะคะ ขอเป็นกำลังใจให้พ่อค้าแม่ค้าทุกคนสู้ๆนะคะ ฝากช่องลิ่องStoryด้วย สวัสดีค่ะ